ปวดข้างไหนนะ
ทีแรกมันก็ปวดข้างขวานะ พอไปไปมาๆมันก็ปวดข้างซ้าย
ตอนนี้ข้างไหนปวดมากกว่านะ
ข้างซ้ายครับ
ยืนนานปวดไหม
ปวด
ยืนนานปวดลักษณะไงตอนยืนนาน
ก็ เรายืนอย่างนี้ใช่ไหมครับ เรายืนนานๆจะปวด
ปวดหลังหัวเข่า
เวลาอย่างเราเดิน เดินนานๆก็ปวด
ปวดเหมือนกันหลังหัวเข่า
ครับ
ร้าวขึ้นไป
ไอ้เนี่ยตรงนี้เพิ่งเป็น
ตามวัยนะนี่เข้าระยะ3มามึงเนี่ย นะ ข้อเสื่อมตามวัยระยะ3จริงๆกินแคลเซียมกับวิตามินดีเสริมก็ดีกระดูกยังไม่ถือว่าบางมากแต่ว่า มันจะกินเสริมหน่อย แต่ข้อเสื่อมนี่เข้าระยะ3นะ อันนี้ก็ดูจากอาการนะ อาจจะมีหมอนกระดูกฉีกจากไอ้ ที่นั่นอะเดินนะ แต่ว่าไอ้ที่เห็นจากไอ้สโคปไอ้อุลตราซาวด์เนี่ยเห็นเป็นข้อเสื่อมระยะ3แล้ว แต่ก็เป็นตามวัยอ่ะ
อืม
ตามวัย ไม่ใช้ยาแต่ใช้เกล็ดเลือด ของคนไข้เองอ่ะ กับซีรั่มฉีดเข้าไปลดอักเสบลดปวดและชะลอความเสื่อม
อืม
นะ
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ